วันของการฟังธรรม ทางญาติโยม หลายท่านก็ไปอยู่วัดอยู่วากัน โดยเฉพาะช่วงใกล้เข้าพรรษาที่จะมาถึง ญาติโยม ส่วนมากก็ จะไป ถือศีลอุโบสถอยู่วัดกัน ไปนอนวัดสักคืนนึงนะ ในสมัยก่อนก็ไปกันสามคืนนะ ก่อนวันศีล วันศีลแล้วก็หลังวันศีลนะ นั่นก็ไปกัน อยู่ในสมัยก่อนถ้าเป็นวันพระวันศีลทีนี่เขาก็ถือศีลกันที่บ้านก็มี อย่างบ้านของอนาถบิณฑิกะเศรษฐีนี่นะ เขาก็ถือศีลกันนะ ในวันพระ แปดค่ำสิบสี่สิบห้าค่ำมัน เขาก็หาสมบัติให้กับตัวเองอะนะ ต่างคนก็ต่างหาสมบัติให้กับตัวเองอะนะ ทั้งสมบัติภายนอกแล้วก็สมบัติภายในของเรา นั่นอะไรที่มันจะเป็นคุณงามความดีนี่ เราก็ สรรหาใส่ตัวเอง ส่วนช่วงนี้เดือน หกเดือนเจ็ดนี่ ชาวนาชาวไร่ก็ได้เลิกกันละ ได้เลิกดำนากัน หลังจากที่เพาะต้นกล้าขึ้นมา ไถแปลไถพรวน ต่อมาก็ดำนากันละช่วงนี้นะ ดำนาเนี่ยก็ปีละครั้ง แต่ว่าทางแถวภาคกลางภาคแถวนี้ก็ ปีละ สามสี่ ครั้งนะ ทำเป็นนาปังด้วย แถวอีสานส่วนมากก็เป็นนาปี สมัยก่อนนี่ เดือนห้าเดือนหกที่ฝนตกมาก็วิ่งเล่น วิ่งเล่นจับไล่จับตะกแตน ดำนา หาใส่เบ็ดและค่ำๆมาอย่างนี้ นะหาขุดไส้เดือน มาใส่เบ็ด เบ็ดปลาเบ็ดกบบ้าง เอาไปขาย ตลาดนัดวันอาทิตย์แต่ก่อน ตอนเย็นๆมากลับจากโรงเรียนนี่ ว่าช่วงวันไหนช่วงวันไหนใกล้วันเสาร์อาทิตย์ก็ ค่ำมาก็จะไป ใส่เบ็ดละ บางทีก็ไป คนเดียวบางทีก็ไปกับเพื่อน นะเวลาที่น้ำแก่งมันขึ้นคือฝนมันตกนะ ฝนตกแล้วก็น้ำมันก็ท่วมเอ่อขึ้นมา ก็เรียกว่าน้ำแก่งมันท่วมนา บางทีก็ไปดัก ดักมองไป ดักเบ็ดเนี่ยนะ ตามวิถีชาวบ้าน วิถีเด็กบ้านนอก อยู่กับธรรมชาตินี้มัน มันก็ไม่มีอะไรปรุงแต่งเยอะดีนะ ทุกคนก็ล้วนแล้วแต่มีความฝัน ดังนั้นพวกเราก็ทำชีวิตของเราให้มันเป็นธรรมชาตินะ อย่างช่วงนี้ฝนตกนะ อะไรด้วย แต่มันก็ อาจจะ เปลี่ยนแปลงไป แต่แม้ว่ามันจะเปลี่ยนแปลงไปก็ บางทีบางคนก็หวนถึงอารมณ์เดิมนะ เป็นอตีตารมณ์ เป็นอารมณ์อดีต ที่มันผุดเกิดขึ้นมา อันนี้ก็ ให้เราเข้าใจ ว่านั่นคือร่องรอย ในเรื่องราวของชีวิตเรา ที่มันผ่านมา ไม่ว่ามันจะผ่านมาด้วยความ ยากลำบาก ความสวยงาม ความสุข ความทุกข์ ความเหงา ความเศร้า ความสมหวังผิดหวังก็ตาม แต่มันก็เป็นสิ่งเรื่องราวหนึ่ง ที่มันถูกวาดลงไปแล้วในชีวิตเรา มันก็คือสิ่งที่มันผ่านมานะ แล้วมันก็จะผ่านไป เหมือนกับชีวิตเราในปัจจุบันนี่แหละ วันนี้มันก็คืออดีตของพรุ่งนี้ละ นะดังนั้นก็ไม่ไม่มีอะไรเป็นสาระหรอก ผิดหวังบ้างสมหวังบ้างว่าเรื่องธรรมดาไป จิตใจเราก็ต้องเข้มแข็งแข็งแกร่งขึ้นมา มันกับฝนมันถูก ต้นไม้ต้นไม้รับฝนนี่แหละ มันก็เติบโตขึ้นมากลายเป็นวงปี ของต้นไม้ขึ้นมา ในช่วงการผ่านพรรษาฤดูกาลมาเนี่ยเขาก็เรียกว่าเป็นพรรษาการนะ วัดสะพรรษามาจากคำว่าวัดสา วัดสะคือฤดูฝน ช่วงฤดูฝน พระสงฆ์องค์ข้าเจ้าก็ตระเตรียม ในการเข้าเข้าที่อยู่หาที่ จำพรรษากัน ในช่วงไตรมาสสามเดือนในเดือนหน้านี้นะ นั่นก็จะได้บ่มเพาะ สิ่งต่างๆ ขึ้นมา ก็ตามเหตุตามปัจจัยของแต่ละบุคคล นั้นเราก็ อยู่ไหนเราก็ได้ทำหน้าที่ของตัวเองนะ ทำหน้าที่ในการทำคุณงามสร้างคุณงามความดี นะดูจิตดูใจตัวเองไปนี่แหละ นั้นทุกอย่างไม่แน่นอนนะ มันผ่านมาแล้วมันก็ผ่านไป เราอย่าไปยึดถืออะไรมันเอาไว้ เรื่องรูปเรื่องนามเรื่องกายเรื่องใจนี่มันเป็นเรื่องของความทุกข์หรอก เรื่องของความเปลี่ยนแปลงขึ้นมา แล้วก็ศึกษาเรียนรู้มันลงไปอย่างนี้แหละ เห็นมีโยมคำถามมาจากทางบ้านนะ ว่าการที่เราผิดหวังนี่ นะมันดีไหม การที่เราผิดหวังบ่อยๆนี่มันดีไหม มันเป็นเรื่องที่สามารถที่จะบอกสอนเราได้ไหม ก็ถามมา ดังนั้นนี่การผิดหวังมันก็เป็นทุกขะนะเป็นทุกข์เป็นทุกข์ใจเนาะ เป็นความทุกข์ใจเป็นโทมนัส มันก็คือเป็นวิบากในส่วนอกุศลที่มันกำลังส่งผลนะ อ่าถ้าพูดถึงเรื่องดีไม่ดีมันก็ไม่ดีแหละมันทุกข์ใจ แต่ถ้าเรามองเห็นโทษมันเห็นคุณของมันเราก็เอามาสอนตัวเองได้ ก็อยู่ที่มุมมองของแต่ละบุคคลแหละ ว่าเราคุ้นชินกับความผิดหวังกับความทุกข์ใจไหม เราลองนึกภาพดู ตอนวันที่เราผิดหวังอกหักครั้งแรกสิ เราจะรู้สึกว่ามันเจ็บปวด มันทรมานเห็นไหม นะอันนั้นคือความผิดหวัง แต่พอทีนี้มันผิดหวังบ่อยๆเข้ามันก็เริ่มชินชานะ ชินแล้วก็ชา ใจมันมันด้านชา แต่ว่าเราไม่ใช่ว่าไปด้านชาแบบนั้น นะคำว่าชา ก็คือว่า มันมีความรู้ขึ้นมา ให้มันมีความรู้ขึ้นมาในประสบการณ์ที่เรานั้นผิดหวังบ่อยๆ การผิดหวังบ่อยๆมันก็เป็นการที่ว่าเราเห็นความ ไม่เที่ยงแท้ของมันนั่นแหละ ถ้าเราสมหวังบ่อยๆนี่มันก็คงจะทำให้เราหลงเหลิงไปนะ นะอย่างพระอาจารย์ท่านแต่งเพลงไว้ เขียนเป็นกลอนไว้โยมเขาเอาไปร้องเป็นเพลง ถ้าอยากซื้อหวยก็ขอให้ซวยตลอดอย่างเงี้ย ถ้า ท้ออะไรก็ขอให้ผิดหวังอะไรเงี้ย ก็เป็นธรรมะอย่างหนึ่งแหละ เป็นธรรมะอย่างหนึ่งว่าคนเรานี่ผิดหวัง บ้างมันก็เหมือนกับเป็นบันได ให้เราก้าวขึ้นไป อย่างช่วงนี้มี มีซีรีส์เรื่องดังใช่ไหม เรื่องสงครามขนส่งนะเนี่ย เอาชีวิตของเจ้าของบริษัทแฟลตเนี่ยมาทำเป็นหนัง นะขึ้น อันดับสี่นะของโลกในเรื่องของซีรีส์ที่ว่าเป็นกระแสเนี่ยนะ มาดูเรื่องราวที่เขาคัดลงตาม ติ๊กต็อก ตามคลิปนี่ ก็เห็นว่าโอ้ เขาเขาสู้มามากนะ จากเด็กดอยคนหนึ่ง ที่ไม่มีอันจะกิน ต้องไปดักหนูนามากินนะ รู้จักหนูเคยเคยกินหนูกันไหมหนูพุกมันจะมีหนูพุกหนูนา หนู สามสี่ประเภทนี่แหละนะ กินเป็นอาหาร นะไม่มีรองเท้าใส่อย่างนี้ แต่เขาก็สู้ชีวิตนะ จากคนที่ไม่มีอะไรเลย กลายเป็นเจ้าของธุรกิจ มูลค่าทั้ง สามสี่หมื่นล้านนะโอ้ ไม่ธรรมดา นั้นก็มาจากแรงผลักดันมาจากการ สู้ อืมมาจากการสู้ทนมาจากคำว่าความลำบาก มันมาจากความผิดหวังแหละโดนโกง โดนเพื่อนโกงโดนคนโกงบริษัท โดนอะไรหลายๆอย่าง แต่เขาก็ทน ปากกัดตีนถีบ เพราะว่าต้องเอาชีวิตเขาแลกเป็นการทุบหม้อข้าวตัวเอง เป็นการว่ายอมที่จะเทหน้าตัก ทุกอย่างเป็นการเทหน้าตักหาโอกาสให้กับตัวเอง เงินมันก็อยู่ในอยู่ในอากาศ เงินอยู่ในต้นไม้อยู่ในน้ำ อยู่ในอากาศมันแล้วแต่คนที่จะไขว่คว้าเอา คนที่จะเห็นเห็นโอกาส บางทีเขาก็นำความ ผิดหวังเหล่านั้นแหละเอามาสอนเตือนจิตสะกิดใจตัวเอง เอามาที่ว่าให้เรานั้นได้ ได้มีปัญญาเป็นเครื่องเรียนรู้ ที่จะอยู่กับ ชีวิตที่ว่ามันจะเลือกที่จะเจริญและพัฒนาได้ไหม อย่างกรณีที่โยมถามมานี่แหละว่าถ้าเราผิดหวังบ่อยๆนี่มันดีไหมมันสอนตัวเองได้ไหม อันนั้นก็ต้องมาถามตัวเราเองดูแหละว่าเรานำความผิดหวังนั้นมาเป็นครูของเราไหม หรือว่าเราก็จมจ่อมอยู่กับความ สิ้นหวัง ความผิดหวัง ความที่ไม่สมปรารถนา อยู่อย่างนั้นบ่อยๆ พระเจ้าว่ามันเป็นทุกข์นะ ปรารถนาสิ่งใดไม่ได้สิ่งนั้นก็เป็นทุกข์ ประสบพบเจอกับเรื่องราวกับสิ่งที่ไม่เป็น ที่รักพลัดพรากจากสิ่งอันเป็นที่รัก ปรารถนาสิ่งใดไม่ได้สิ่งนั้นเนี่ย ซึ่งเราก็สวดกันอยู่บ่อยๆในตอนเช้าทำวัดเช้าเนี่ย เราก็จะเห็นว่าเอออันนี้คือคือความทุกข์นะ เมื่อเห็นความทุกข์อย่างนี้แล้วนี่ อันนั้นคนที่เป็นบัณฑิตท่านเอาเอาความทุกข์อย่างนี้มาสอนตัวเองแล้ว อย่างทุกขสัจข้อแรกเนี่ยก็ชี้ให้เราเห็นความจริงของชีวิต ชี้ให้เราต้องเห็นความทุกข์ว่าเกิดในทุกข์นะ แก่เจ็บตายพลัดพรากนี่มันทุกข์นะ มันทุกข์อย่างนี้เราเรา เราจึง ไม่ไม่ต้องการปรารถนาที่จะ ที่จะมาเป็นอย่างนี้อีก อันนี้คือคือจุดประสงค์ คือวัตถุประสงค์ของคำสอนนี้ ว่าให้เรานะเห็นโทษของการเกิดมา พอเกิดมานี่แหละมันก็จึงมีแก่มีเจ็บมีตายด้วยมีพลัดพรากด้วย นะถ้าคนที่สำเร็จกับคนที่ไม่สำเร็จเขาก็จะมองต่างกันอย่างนี้แหละ บางคนก็ มองวิกฤตให้มันเป็นโอกาสขึ้นมานะมองเป็นโอกาสขึ้นมาแต่บางคนเนี่ยก็ย่ำเท้าอยู่อย่างนั้น ส่วนหนึ่งนอกจากความภาคเพียรแล้วเนี่ยมันก็ต้องเรียกว่ามีมีบุญเก่าด้วยนะ มีบุญเก่าที่เราเคยทำกันมาปุพเพกตะปุญญาตานะ เป็นผู้มีบุญทำ อันทำแล้วในกาลก่อนใช่ไหม อันนั้นทุกอย่างเราก็จะเห็นว่าคนเรามันจิตเฉยๆมันก็จะรวยขึ้นมาก็ไม่ได้หรอก บางคนแม้กระทั่งว่าเป็นลูกเศรษฐีนะในครั้งพุทธกาลเนี่ยพ่อแม่หาเงินไว้ เจ็ด สิบแปดสิบโกดนี่ พอพ่อเสียแม่เสียไปก็ ล่มจม สุดท้ายกลายไปเป็นขี้เมาขอทานตายข้างถนนอย่างอเนจอนาถ นะพระเจ้าก็ยังยกขึ้นมาให้เป็นตัวอย่าง ให้กับภิกษุได้เห็นอยู่เป็นเนืองๆเราก็จะเห็นปัญหาชีวิตอย่างนี้บ่อย ฉะนั้นเนี่ยมันไม่ได้ขึ้นอยู่กับว่าเรื่องราวที่เราเจอนั้น มันคือความสมหวังหรือความผิดหวัง มันไม่ใช่ดีหรือไม่ดีหรือไม่ดีอยู่อยู่ที่ว่าเรา นั้นได้เรียนรู้กับกับมันไหม กับปัญหากับเรื่องราวกับความทุกข์ยากลำบากอย่างนี้ไหม เราจะจมจ่อมความทุกข์ยากหรือว่าเราจะเรียนรู้อยู่กับความทุกข์อย่างรู้เท่าทัน เราจะมีความสุขอยู่กับลมหายใจของเรา หรือเราจะปล่อยใจของเราทุกข์ไปกับอดีตไปกับอนาคตมันอยู่ที่เราเลือก มันไม่ใช่อยู่ที่ใคร ดังนั้นถ้าถามนะถ้าถามก็จะบอกว่านี่แหละ ว่า เรา อย่าไปสนใจว่าจะผิดหวังหรือสมหวัง แต่ว่าให้เราตื่นรู้อยู่ภายในอยู่กับลมหายใจเราเนี่ย มันนอกเหนือทั้งความสมหวังแล้วก็ความผิดหวัง นะเพราะคนเราก็ทุกข์ก็เพราะหวังนี่แหละเพราะความคาดหวัง ถ้าไม่หวังก็ไม่ทุกข์นะ อ่ามันยังต้องการกำไรอย่างเงี้ยถ้าเราไม่หวังกำไรมันก็คือกำไรทุกบาท แต่ถ้าเราหวังกำไรร้อยเนี่ยเราได้มาเก้าสิบเก้าเราขาดทุนนะ ขาดทุนไปตั้งหนึ่งบาทใช่ไหมนี่คือความนี่คือคนที่ได้กำไรเก้าสิบเก้ากับคนที่ว่าไม่คาดหวังอะไรเลยแต่ได้มาห้าสิบอย่างเงี้ยเขาได้กำไรห้าสิบ อ่าแต่ว่าเรานี่ได้เก้าสิบเก้าแต่ว่าขาดทุนหนึ่งเฮ้มันอยู่ที่มุมมองของคนเรา ว่าเราจะให้ความสำคัญกับเรื่องราวที่เรา ประสบนั้นมากน้อยแค่ไหน เราจะยอมจมจ่อมอยู่กับความผิดหวังหรือว่าจะเราจะนำความผิดหวังนั้นมาพัฒนาสติปัญญาตัวเอง ก็รู้แล้วนี่ว่าไฟมันร้อนใช่ไหมล่ะ ต่อไปมันจับมันก็จะระมัดระวัง รู้แล้วว่าหวังมากมันก็ผิดมาก มันก็เจ็บมากต่อไปพอมันหวังอีกมันก็จะไม่หวังร้อยเหมือนเดิมหรอก มันก็จะเกลี่ยๆเผื่อๆใจเอาไว้นะ ไม่ได้เป็น ภาระไม่ได้เป็นปัญหาแต่ว่ามันจะกลายเป็น เรื่องราว เป็นการที่เราได้เรียนรู้ กับสิ่งเหล่านี้ ฉะนั้นให้เรามีความสุขกับชีวิตเราในปัจจุบันนะให้เราอยู่กับชีวิตที่มันตื่นรู้นี่สำคัญ พระพุทธเจ้าท่านไม่ได้มองได้ให้ความสำคัญกับ โลกหน้านะกับโลกที่แล้วนะ แต่ว่าให้ความสำคัญกับโลกในปัจจุบัน ปัจจุบันนี้เรามีความสุขไหม ถ้าเรามีความสุขนี่แปลว่าชีวิตที่เหลือของเรามันจะมีความสุขนะ เราตระหนักได้ไหมว่าเราจะต้องตายในวันหนึ่ง ไม่เกิน สามสิบ สี่สิบ ห้าสิบ หกสิบปีข้างหน้าเราจะต้องตายนะ คือการตายคือการที่เราเปลี่ยนนั่นแหละเปลี่ยนภพเปลี่ยนชาติไป แต่มันยังมีอุปธิที่ให้ต้องเกิดอยู่นะเราก็จะได้กลับมาเกิดอีก นะถ้าหมดอุปธิก็ไม่ต้องเกิดก็สบายไป แต่ว่าถ้าหนักกว่านั้นถ้าเป็นอุปธิในส่วนที่เป็นอกุศลอย่างนี้ พอใจเราเศร้าหมองบ่อยๆเราสั่งสมความเศร้าหมองไว้บ่อยๆมันก็พาเราตกต่ำ เราจะเห็นหมาแมวเห็นอบายภูมินะ อ่าเห็นพวกมดเห็นพวกไส้เดือนกิ้งกือ เหล่านั้นก็ล้วนแล้วมาจากใจ ที่เขาเศร้าหมองในปัจจุบันนี้แหละ ใจเขาเศร้าหมองใจเขากังวลใจเขาผิดหวังใจเขาโกรธเกลียดอาฆาตโอ้คนอย่างนี้น่าสงสารนะ คนที่อาฆาตคนที่ อยากจะเอาชนะค้าคานคนอื่น คนที่ปั่นป่วนคนอื่นให้เกิดความเดือดร้อนวุ่นวายอย่างนี้ นั่นแสดงว่าวิบากเขาทำงานเขาไม่รู้เรื่องของกิเลสเขา พอเขาไม่รู้เรื่องของกิเลสเขาเขาก็พลอยทำให้คนอื่นนั้นปั่นป่วนไปด้วย นั้นวิบากกรรมก็จะตามมาอย่างสาหัสสากรรจ์เลยทีเดียว จึงต้องแก้ที่ตนแหละอย่าไปแก้ที่คนอื่น นะบางทีเราก็แบกอะไรกันก็ไม่รู้นะแบกเรื่องความไร้สาระแหละ เหมือนกับไก่อยู่ในกรงแหละที่มัน จะถูกนำไปเชือด มันก็จิกกันก็ตีกัน จิกก้นกันบังตอดกัน แย่งอาหารกัน ทั้งๆที่ตัวเองก็ไม่รู้ชะตากรรมเลยว่าทุกตัวจะต้องตาย อันนั้นมันคือความไม่รู้ความหลงคือความไม่รู้ งั้นเราก็ต้องพัฒนาจิตของเราให้มันรู้ตื่นขึ้นมา การรู้ตื่นเบิกบานก็หมายความว่ารู้ในปัจจุบันตื่นตื่นจากความหลับไหล เบิกบานเบิกบานกับ สิ่งที่อยู่เฉพาะหน้าเรา แม้กระทั่งว่าฝนตกเราก็เบิกบานกับมันได้มีความเย็นชุ่มฉ่ำร้อนถ้าเรารับรู้มันก็เบิกบานขึ้นมาโดยที่เราไม่ได้ทุกข์กับความร้อนนั้น นั่นก็คือการรู้ตื่นเบิกบานในสำคัญ รู้ตื่นเบิกบานในปัจจุบันขณะนี่มันเป็นเป็นยอดของธรรมะที่เราใช้ได้จริง ไม่ใช่แค่ว่ามาฟังเฉยๆพอเพลินๆ พอได้ว่าได้ทำความดีได้สวดมนต์ได้ฟังธรรมไม่ใช่นะยังไม่พอ แต่ฟังธรรมเนี่ยแค่ไม่เกินยี่สิบนาทีก็จบละ สวดมนต์อีกไม่เกินสามสิบนาทีเนี่ยมันก็ประมาณห้าสิบนาที แต่ว่ายี่สิบสามชั่วโมงกับอีกสิบนาทีที่เหลือนี่มันก็คือเวลาของเรา เวลาที่เราจะได้ตระหนักรู้ตื่นรู้อยู่กับปัจจุบัน นี่เขาเรียกว่าเป็นการ ประโยชน์ของการฟังธรรมมันก็จะเป็นอย่างนี้แหละ นะพอเราฟังแล้วเรานำไปปฏิบัติมันก็เกิดผล นะเกิดผลต่างๆที่มันจะสามารถที่จะดับทุกข์ให้ใจเราได้อย่างนี้ อย่างช่วงนี้นักเรียนนักศึกษา ที่เรียนพระอภิธรรมก็ดีบาลีก็ตามแล้วก็ตะเตรียมสอบกัน โดยเฉพาะอภิธรรมก็จะสอบภายในเสาร์อาทิตย์นี้แล้ว นักศึกษาก็อาจจะเครียดอาจจะต้องอยู่กับหนังสือ อยู่กับความ กดดันต่างๆนะด้วยเงื่อนไขของข้อสอบแล้วก็เวลา อันมีอยู่อย่าง จำกัดอย่างนี้นะจำกัดไว้สี่ชั่วโมงข้อสอบสิบข้ออย่างเงี้ย เราจะทำยังไงถึงจะนั่งเขียนได้ทำยังไงถึงจะ ทำได้นะ ต้องเตรียมทั้งร่างกายทั้งมันสมองทั้งความจำอะไรต่างๆเราจะได้ใช้ขันธ์ห้าครบแหละบางคนก็สัญญาขันธ์ไม่ดีนะ ท่องจะตายก็ไม่จำอย่างเงี้ย บางคนก็สัญญาดีอย่างเงี้ยแต่ว่าสัญญามันก็ไม่เที่ยงนะ มันจำได้บางทีมันก็จำไม่ได้งั้นเราอย่าไปโทษตัวเอง อย่าไปโทษว่าทำไมไม่จำเลยทำไมถึงเป็นอย่างนี้ก็เพราะว่ามันไม่เที่ยงนั่นแหละ มันถึงบังคับบัญชาไม่ได้ เดี๋ยวเราก็เรียนเรื่องรู้ของขันธ์นี่แหละ ดังนั้นการตื่นรู้เบิกบานก็คือ เรารู้ในปัจจุบันขึ้นมา ระคายความเครียดไป บรรเทาความเครียดไปรู้เท่าทันมันก็เลิกเครียดนะ ส่วนเรื่องการสอบนั้น การอ่านนั้นเราแค่แค่ทำหน้าที่ของเราให้ดี นะท่องบ่อยๆท่องบ่อยๆ อ่านบ่อยๆอ่านบ่อยๆผ่านหูผ่านตาเข้า แล้วมันก็เขียนเขียนผ่านเข้ามันไปได้แหละ ไม่ต้องไปกังวลมาก สำคัญก็คือเราได้เรียนรู้ข้อสอบของจริงหรือเปล่า ของจริงหรือยังในการที่ว่ามันทุกข์อยู่ปัจจุบันนี้ มันผิดหวังอยู่ปัจจุบันนี้นะ ผิดหวังก็เพราะเราคาดหวัง ถ้าเราไม่หวังก็ไม่ผิดหวังแหละทีนี้ นะเราก็ต้องปรับใจนะนะรักร้อยก็ทุกร้อยท่านว่า รักห้าสิบก็ทุกห้าสิบนะรักหนึ่งก็ทุกหนึ่ง ถ้าไม่รักไม่คาดหวังก็ไม่ทุกข์เลย นั่นคือคนมีปัญญาเขาก็ จะอยู่อย่างนั้นนะอยู่อย่างรู้เท่าทัน อยู่อย่างรู้ตื่นเบิกบานเนี่ยมันเป็นปาฏิหาริย์ของชีวิตเรา นะมันก็ฝากเราเอาไว้ นะเดี๋ยวเราสวดมนต์ทำวัดกัน